สวัสดีค่ะ Kru Baifern นะคะ หน้า ห้าสิบ ค่ะ บอกความยาวและความกว้างเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ เรามาดูจอโทรทัศน์กันเลยนะคะ อ่า เขาบอกว่าจอโทรทัศน์กว้างกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะวัดเราต้องมารู้จักความสัมพันธ์ของเมตรกับเซนติเมตรกันก่อนเนาะ อ่ะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง เมตรนะคะ อ่ะ เมื่อเรารู้แล้วเราไปวัดความกว้างกันเลยนะคะ ความกว้างคือด้านนี้ค่ะ เขาเริ่มจาก ศูนย์ มาจนถึง หนึ่งร้อยสิบ นะคะ แสดงว่าโทรทัศน์ของเราเนี่ยกว้าง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรเนาะ กว้าง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร แต่โจทย์เขาให้ตอบเป็นเมตรกับเซนติเมตรเนาะ ซึ่งหนึ่งร้อยสิบคืออะไร หนึ่งร้อยสิบ ก็คือ หนึ่งร้อย บวกอยู่กับ สิบ เซนติเมตรนะคะ เราทราบว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรเท่ากับ หนึ่ง เมตรใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตรเนาะ ดังนั้นเราจะแปลง หนึ่งร้อย เซนติเมตรให้เป็น หนึ่ง เมตรค่ะ หนึ่งร้อย เซนติเมตรเราก็แปลงได้เป็น หนึ่ง เมตรเนาะ อืม ดังนั้นเราจะได้หน่วยใหม่เป็น หนึ่ง เมตรกับอีก สิบ มิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นจอโทรทัศน์ของเรากว้าง หนึ่ง เมตรกับอีก สิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูค่ะ และจอโทรทัศน์ยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้คือความยาวค่ะ เริ่มจากศูนย์ เส้นปะมาจดอยู่ที่เลข หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะคะ ดังนั้นจอโทรทัศน์ของเราจะยาว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ แต่โจทย์ให้เราตอบเป็นเมตรเนาะ ดังนั้นเราจะแปลงค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก็เกิดจาก หนึ่งร้อย บวกอยู่กับ แปดสิบสาม เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรคือ หนึ่ง เมตรเนาะ ดังนั้นเราจะแปลงจาก หนึ่งร้อย เซนติเมตรตรงนี้ให้เป็น หนึ่ง เมตรค่ะ อ่า ดังนั้นหน่วยใหม่ของเราก็จะได้เป็น หนึ่ง เมตรกับอีก แปดสิบสาม เซนติเมตรนะคะ เราก็เขียนลงไปค่ะ จอโทรทัศน์ยาว หนึ่ง เมตรกับอีก แปดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ข้อสองนะคะ บอกความยาวและความสูงเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ ตู้เสื้อผ้ายาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ตู้เสื้อผ้ายาวนะคะ ความยาวเนาะ ความยาวจะอยู่ด้านล่างเนาะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ความยาวของเรานะคะ เราดูที่แว่นขยายก็ได้ค่ะ เส้นปะของเราตรงกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดีเลย ดังนั้นตู้เสื้อผ้าของเรายาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรก็คือหนึ่งร้อยบวกอยู่กับยี่สิบเซนติเมตรเนาะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรบวกกับยี่สิบเซนติเมตร แต่เราทราบว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรเนาะ ดังนั้นเราจะแปลงค่ะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งเมตร อ่า ดังนั้นหน่วยใหม่ที่เราได้ก็จะเป็นหนึ่งเมตรกับอีก ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ตู้เสื้อผ้ายาวหนึ่งเมตรกับอีกยี่สิบเซนติเมตรค่ะ และตู้เสื้อผ้าสูงเท่าไหร่คะ ตรงนี้เลยค่ะคือความสูงเนาะ เริ่มจากศูนย์ค่ะขึ้นไปด้านบนอ่ะเราดูค่ะ เส้นปะของเราตรงกับเลขหนึ่งร้อยแปดสิบพอดีเนาะ ดังนั้นตู้เสื้อผ้าของเราจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบคืออะไร ก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตร บวกอยู่กับแปดสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่เราทราบแล้วว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งเมตรเนาะ ดังนั้นเราจะแปลงเลยค่ะ ดังนั้นเราจะได้หน่วยใหม่เป็นหนึ่งเมตรกับอีกแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นตู้เสื้อผ้าสูงหนึ่งเมตรกับอีก แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ค่ะ สำหรับหน้าห้าสิบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ